อะไรไปแล้วโดนอะไรไปแล้ว ถ่ายไม่ทันถ่ายวิ่งฝั่งนู้นแล้ว อุ๊ยกัดอีกแล้ว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยชากสายเลย ยังอยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหม อุ้ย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  วัดครับอยู่ อยู่แล้วครับอยู่แล้ว ไม่คอกไม่คอก ปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น หัวโตเลยครับ อันนี้กัดซิลพิวนะครับสีม่วง เป็นตะกั่วเจเล็กเหมือนเดิมนะครับจะเป็นทรงกลม ครับวันนี้กัด เลยส่งไม่นานนะครับส่ง <laughs> เดี๋ยวลงกระเพาะ นี่คันที่ใช้ก็เป็นไบสันนะครับ S2 เวท 4-10 ครับ ติดนิดเดียว เกือบหลุด แบบร้อนๆเลยครับใต้น้ำ ได้ผลดีครับ ลองตีผิวน้ำแล้วไม่กิน เป็นแม่คอกนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อย ให้เขาไปเลี้ยงลูกนะครับ ที่ตกเพราะว่าเดี๋ยว เจอคนอื่นไม่ปล่อยฮะ ปล่อยไปเลี้ยงลูกก่อนครับ